ต่อนะครับเก้พุทธานุสติยติปิโสปะกวานั่งสัมมาสัมพุโธวิจารย์สามันนุสุกตโตโลกมิตรูเนนตาลุปิสัตมันราชิสัตตเตวานุสานำพุโตปะกวาติสิทธามานุสติสวากัตโตปะกวาตตาตโมสันติติโกะกายโกยปะเสโกปัญญาโกปะจามีติตะโบวิญญุหิตีสิเบสังขานุสติสุปปิปันโนปะกวาโตสาวกะสังโฆงุชุปฏิปันโนปะกวาโตสาวกะสังโฆยะยะปฏิปันโนปะกวาโตสาวกะสังโฆสามีปฏิปันโน Pagkawato sa mga kasangko ya dinang gatali po yo sa ada boleh sa buka lai sa pagkawato sa mga kasangko nga yo yo wan yang hedang yo ka sa sakatawa, sakatawa, sa katawa sa katawa tanang utamang walang gitang dewa nang taputa te เดชินาโตินานันตูปตตวาสเปดูคาบูบาซมินดเตสักต่ว่าทมลัตันนงอุสตังุตมังวัลังพลีปาวุบาซามันังทามันเดชินาโตินานันตูปตตวาสเปปายาวุบาซมินดูเตสักต่ว่าสังขลัตันนางอุสันตังุตมังวัลังฮาวุนยยังบาวุนยยังสังกเดชินันเดนาโตินานันตูปตตวาสเปดูคาบูบาซมินดเตสิบสามปากคาถาชินนะมันชน kayasana kata pundasida wamanang samanan catos sat sasana pangnasang abisana rasa pada angala dayo putang antawisatinaya katapuri damai yang mata kide muji salase ti bade do mayang gutulamu tapi dua janin sangku bade do mayang uyesa bakuna kaluwatai mi anu to salik boto cakini kotanyo bide bakasaming mukalanu jawamake ทักนี้สามัคคีไมยังอาสวนณถานอโลกสปุจมานาโมบันสงวามะโซไตเกียะสันติปิติมะคะสมิงสุยวาบพังกะโลนิสิงโณจีสัมปันโนโสปิธุนิบุงกะโวกุมารกะสปุเตโรไมเยสิกิตาวะนะโกโชเมงวะตะเนนี้แกงปะเดดะเรกูนางกะโลบุนูงคุเดมะโลจะปะลินันทะเสวรีเตลาบันชัยเมชาตานะราเตเตยะกะมามันเสษาเสติมหาเตระวิชิตะสิงนะฟาวะกะเยเตสีติมหาเตยะ

ချိနာကြောင့်ချိနာပန်ထာသမံကြောင့်ယေဝံတမေဒေလီသတ္တပယင်တုမံသဘိတိမာဘုသံစ္စပါကေတေဝံမန္တောသုကတောသုကောချိနာနုပါဝိနံကိတုပတဝတ္တမနုပါဝိနံစေတလီသံကိုသံကနုပါဝိနံစေနန္ဒာအရောချတမနုပါဝပါလိတောเจနာမိချိနာဘန်ဆိုင်လေဒီ စေဘေဘဆွာဖာဟုံမဟာကာဖာဟုံသဟသမနိနိမိန္ဒသဝဉာန္တကိနေကလံဥတ္တကောနသရိနမာလံကာနာတိတမဝိစီနစိတဗာမှုနိန္ဒောတံဒေယတဝနုဒေစေယံမံခာနာနီမာလံတိငမပိမိနစာပဏံတိမောနမနန္ဒဘကမန္တပတေယံကန္တိဆိုတဏဝိစီနစိတဗာမှုနိန္ဒောတံဒေကျသောဘန္တေစေယံမံခာနာနီနာလံကိရံကာဝလံအာရိယံပုစ္ဆံသဝကဒီကြာကမ္မစရိယဝတုနာနိနန္တမေတံဘူစေကဝိစီနစိတဗာမှုနိန္ဒောတံဒေ काय सामनुते जे मखालानी ओके दकाकामान दियादा तोस ए यहां कहां से दावु नंदा खावाने युवशना बनंग बुलेमान बानंग इबीबी संघतमनो से तवामु निंदोदान दे या सामनुते ए सैय मखालानी गतावाने गतमुदानंगीवा बाबी नेया जिनजयतो तोवचनंग संदकायम तेसा दे ना तोम विसीना सितावामु निंदोदान दे या सामनुते ए सैय मखालानी सा चामिया यामते चंग काकावादा जी तुमदा पी दू पिजामनांगालियान दो पुदंग बण्या बदेबाशरी तो जितवामु निंदोदान दे ကေစားဝန်တေဇေအမခလာနီနန္ဒကောဘန္နတဘုဇ္ဇာမီဘန္တမဂ္ဂိတံဘုရားတေတ္တာဘုဇ္ဇာတိငံတမဘာယံဒဝိဘုပန္ဒေဆဝိစီနစေတဝါမုနိန္ဒောတံဒေကေစားဝန်တေဇေအမခလာနီတုခာန်တိဘုဇ္ဇကေနန္ဒတံတံဘာမံမိသဒ္ဓေတိမေဒီဘကဗိဒံငံရဏကတိနဝိစီနာသိတဝါမုနိန္ဒောတံဒေကေစားဝန်တေဇေအမခလာနီတာပိဘုတ္တစေအမခလာနခာတာယောဘဇံဝိနတိနိနေသရတေမတံတေတေတဝါနေကပိဝေဒာနိယောဘာဒဝနိမောကံသု

กายกรรมวาจกรรมบันกนังบ <ım> ันทึกนังมนหนูกังบันิดบันกนบันนังิการวันดาเดบันนีปวันตุซาพมังัลังลักขันตุซาปติบัตสมปุถานุบางวน่ะสัตว์สุปวันตุเดีวันตุซาพมังคัลังลักขันตุซาปติบัตสามปมาปวนตสัตวสุตีปวันตุเดันตุซาพมังคัลังลักันตุซาปติัตสมปัาาวนสัตสุปวันตุเดสิมาปันตินะ เทวตาสันติวิวิเราวัชินิตูเบกาลีบุติกาลยิงตาิตามะตนินอวันตุปุชิตาโสติงกาลเนาวิลมัทเลีเทลาจามัามัจานวกาจามีกบวสารานิกาธนาปฏิอุปัสสังามาจาริสานิิามาจยสลาสัปนยมุตตาสุขิตาปนตุเดชลาปุชายยปิจันตสัมบวาทังเซนนะทัศตาตาโวบปาิกาียานิกัางธรรมะวังปฏิจเตสบิปุกันตุกันสังกาลูตุสังกายังตาตุ กิลังสตังตมโมตัมมะจาราจะบุกลาตั้งโคนตุสัมโควาทายาจาริายาจารามีหลักขันตุสัตตมตสัพเบปิตัมมะจารีโนุติปัสสัมปุเรยมะตัมมีอลีปะเวติเดปัสสนาวันตุสัพเบปิปานิโนุตตสสาสเนสัมมาตาลังปะเวสันตกาลีเตวะวัสสตุอุติปะวายังสัตตังสัมมิติเนตุมิเนิงมาตาปิตาจางอัตตะชังนิจางหักขันตีบปุตตะกังเยวังตะมีนาหลัานโนปะจังหลักขันตุส สิบบุกเศวตาคุโยชนะขาถาตุกะปตาเจนิตุกาปยาปตาเจณีไปยาโสกะปตาเจนิโสกะวุฒิสเปติตานิโนเอตาวัตตาจามีสสะปะตังบุญญาสะปะตังสเปติวานุโมทันตุสะปะสะปะติสิทธิยาจานันจานันตุสัจชายสิลังรักันตุสะปะตาภาวนาปิตย์าวุติการจันตุเทวตาขาตา 17 sumang kalang kah tang Untuk sapang sumang kalang lakang Untuk sapatewada sababu tanu bawina sutikun Duningan talang Untuk sapang sumang kalang lakang Untuk sapatewada sabada manu bawina sutikun Duningan talang Untuk sapang sumang kalang lakang Untuk sapatewada sabasang kahnu bawina sutikun Duningan talang Sapai putabalabata batega yang jayang palang Tanang jati china lakang madami sabasung Sapai putabalabata batega yang jayang palang Tanang jati china lakang madami sabasung sa pebo da bala pata ba che ka yang che yang palang ala nang ka te che na la khang da mi sa ba so no. sa pebo da bala pata ba che ka yang che yang nang ka te che na la khang da mi sa ba so no. sa pebo da bala pata ba che ka yang che yang nang ka te che na la khang da mi sa ba so no. sa pebo da bala pata ba che ka yang che yang nang ka te che na la khang da mi sa ba so no. sa pebo da bala pata ba che ka yang che yang palang ala nang ka te che na la sa ba no. สัพเพปุตตายปลายปะตาปะเจกายังเจยังพลังอาลันตานังจติชินาลักขังมันดามิสัพปะสสัพเพปุตตายปลายปะตาปะเจกายังเจยังพลังอาลันตานังจติชินาลักขังมันดามิสัพปะสด้วยด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเบียดและนิงสง่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสลายบทสวดมนต์ ป้าปัสูตรป้าปาริตและป้าคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ปัญจากทาุกภัยตังพวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลุกและทางธรรมขอตัวเทศจีวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมตนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล่โปรดนำหน่ยพอนให้แก่ข้าพเจ้าเละวัตถุมงคลป้าปิดายุทธสิตีเหรียญยุทเสิตรีเหรียญไม่ขูดแปดอลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยนุป้าเองพ้าบาริตจงสัเเดจศักดิ์สิทธุทุกประการเชิญสาธุสาธุสาธุ